มาไม่ได้ เอาโอเคได้ได้ได้ ตัวแม่พี่ห้ามคนคนเดียวเลย ซื้อไปอย่างนี้
ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำหนูใหม่ครับ น้ำมันลงไม่พอ
ตัวแดงมาเลย ตัวตัวรองกันไหม พวกแม่งปั๊มมาสามฟอง
ต้องปรับจูนคาบูใหม่อีกนิดนึงนะ
เดี๋ยวมาเสียเลยนะ
ตอนนี้ก็ใส่ กาบท้ายครับ ใส่ทางละกำลังไล่แล้วคันนี้เบรกหน้ามาครับตอนนี้ ใส่น้ำมันแล้วประกับก็มาครับระบบเบรกได้แล้ว โปรเจกต์คือหม้อน้ำหลังครับ จัดไปฮะตอนนี้เกิดแน่
พี่ไม่อยากพูดหรอกวันนี้พี่เป็นโอ้ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว
อ้าวไล่นมหนูอะ
ตัด ตอนเช้าไล่สองที่ออกเรียบร้อยเลย
นมหนูหลักจัดไปฮะ
เพราะตัวแรกมันหน่อยละ
ใส่เข้าไปเบอร์อะไรก็ไม่รู้
ไฟขาด ไฟสีเขียวสีแดง ที่เราต้องเราต้องได้
ลูกเร่งก็ปรับล็อกกลางจัดไป รอลุ้นกัน สตาร์ทรอบสองครับติดง่ายครับรอบสองติดง่ายมากเลย
ไฟออกครับ ไม่เวลาเจ็ดฉีดแล้วมันก็ถูกความ
เครื่องดับน้ำล้นครับ จวกจวก
ดัดลูกเลี้ยงไหม ดัดลูกร้อยไหมอ่ะ
แล้วก็เช็คหัวเทียนนะครับว่าหัวเทียนเป็นยังไง อาการจะดีหรือเปล่าดูสี แมน
บอดทั้งท่าน
แห้งๆนะครับ
แห้งก็
แห้งครับ
เปียกอะ
ไม่แดงเท่าไหร่น้ำมันก็ เป็นไงครับ
ก็แต่ว่าดำอ่ะกู
ดำใช่ไหม
อืม
ก็เริ่มดีครับ
เริ่มดีไหมก็เริ่มดี
เริ่มดีครับเริ่มดีครับมันไม่ได้อะไรมากมายเริ่มดี
ดีก็เก่าอยู่อ่ะ
อ่ารอบนี้เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ครับ มาฟังเสียงกัน
โอ้ไฟออกข้าบูแล้วว่ะ
ฮะ
ไฟออกข้าบูแล้วว่ะ ไฟออกข้าบูเลย
มีคนสังเกตว่าไฟออกครับ
ไฟออกข้าบูเลย ไฟแบบแดงไฟพอดี
ไฟไฟออกปากคาบูครับเมื่อกี้ออกออกออกจริงออกจริงออกจริงเห็นอยู่
ไฟลุกออกเลยอะพุ่งออกเลย มันส่วนขึ้นเดี๋ยวพอระบายประเดี๋ยว
เมื่อกี้ไฟออกปากคาบูครับเป็นอ่าคาบูเจ็ตครับเมื่อกี้
ว่าพ่อไม่พอ ดีแตกอ่ะ
แผ่นลีดนะครับช่างวิเคราะห์ว่าแผ่นลีดน่าจะมีปัญหามันเก่าเนาะ
ส่วนขึ้นมาเลย
โอเคครับตามนั้นน่าจะเป็นที่แผ่นลีดครับ เอาเราก็พบปัญหาครับรถเก่าก็อย่างนี้แหละครับต้องทำใจ ค่อยๆแก้ไป
ได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่มัน
นี่แหละอันตรายใช่แล้วแมนแมนแมน ช่างฟิล์มครับจัดให้ครับไล่เบรกล็อกครับ <laughs> วางยาเจ้าของรถครับ <laughs> หน้าขำครับมันจะจบงานครับตรงนี้ครับ <laughs> จัดไปครับ
เด็กเข้าห้างมาทำได้
<laughs> เบิกอีก <laughs> เอาเราค่อยว่ากันครับ
เอาไปอยู่ด้วยนะอยู่มันค่ายอ่ะค่ายอยู่ อ่าน
นอนไม่หลับครับวันนี้ต้องได้เช็คแผ่นลีดแน่ๆเฮ้ยเรามาดูกันว่ามันแตกจริงหรือเปล่า เจ้าของรถลงมือเองครับ คาใจไม่ดี ดูแล้วครับแผ่นลีดมันมันมันอ้าออกมันมันไม่ปิดได้มันไม่ปิดนะ เหมือนจะปิดนะครับแต่มันไม่ปิดสนิท มีช่องเล็กๆเองครับสรุปว่าก็ไม่สนิท
มันแถมมาเดี๋ยว
แผ่นไม่แตกนะครับแต่ปิดไม่สนิทแค่นั้นเองตามภาษารถเก่าก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ชุดลีด